ความทุกข์ใจของเจ้าของหอพักหน่อยนะคะ มีคุณลุงคนหนึ่งมาเช่าหออยู่นะ
ครับ
ปรากฏว่าค้างค่าเช่าค้างค่าน้ำค่าไฟที่สำคัญ
อา
เลี้ยงแมวไว้ 20 ตัวคุณ
โอ้โฮทำไมเลี้ยงเยอะขนาดนั้นน่ะ
เยอะมากจนเจ้าของหอว่าไม่ไหวแล้วนะ มันเหม็นด้วยคุณผู้ชมเนี่ยเป็นความทุกข์ใจของเจ้าของหอนะคะ
ครับ
คือเจ้าของหอคนนี้เนี่ยอายุ 63 ปีค่ะ เป็นผู้จัดการหอพักแห่งหนึ่งแถวๆนนทบุรีนี่แหละ ก็แจ้งว่ามีคุณลุงอายุ 63 ปีเขาเช่าห้องไว้ 2 ห้อง ห้องแรกอยู่ชั้น 3 ไว้หลับนอนค่ะ ห้องที่ 2 อยู่ชั้น 1 ห้องนี้แหละที่ค้างค่าเช่า
อืม
ตัดน้ำตัดไฟไปแล้ว ปัญหาก็คือห้องเนี่ยมันมีแมวอาศัยอยู่ประมาณ 20 ตัว
โอ้โฮ
ลุงมักจะแอบนำอาหารมาให้แมวในห้อง ห้องก็สกปรกส่งกลิ่นเหม็นเน่า
อา
กลิ่นสาบแมว โอ้โหลำบากมากๆ ไปฟังเสียงผู้จัดการเจ้าของหอพักนี้หน่อยค่ะ
ความเดือดร้อนคือเหม็นแล้วก็แมวอ่ะมันเกินจำนวนมันเยอะเกินจำนวนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปล่อยแมวอ่ะเวลานั่นก็จะปล่อยแมวให้วิ่งแล้วมันก็จะอึเรี่ยราดความเดือดร้อนเหม็นเหม็นจริงๆค่ะ
เออเนาะก็น่าเห็นใจทางเจ้าของหอเนาะคุณลุงคนเนี้ยเขาบอกว่า เลี้ยงแมวมาหลายปีตอนแรกมีเงินก็มีแมวแค่ไม่กี่ตัวแต่ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยแมวมันเพิ่มเขาเรียกโรคแมวงอกสงสารก็เอามาเลี้ยงเรื่อยๆมันเยอะไปเยอะไปนะฮะตอนแรกเนี่ยก็มีแมวจรเข้ามาอยู่ด้วยก็คอยให้อาหารทุกวันตอนนี้ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะเคลียร์ค่าห้องเพราะเขาบอกว่าให้คืนกุญแจห้อง เนี่ยฮะแล้วก็เอาแมวออกนะฮะเนี่ยฮะอ๋อ
คุณผู้ชมเลี้ยงแบบนี้มา 3 ปีแล้วนะคะทนอยู่แต่สุดท้ายแล้วก็ตกลงกันได้
ครับ
โดยคุณลุงรับปากว่าจะไม่เลี้ยงแล้วนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ